สวัสดีครับ ผมเจตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวร้านขายน้ำนะครับ
ชื่อร้านอะไรครับมาดูครับ
ชื่อร้านว่า
ไหนชื่อร้านว่าอะไรนะครับ
ชื่อร้านว่าสัมมาอะระหังนะครับ
สัมมา อาระหัง มีขายอะไรบ้างครับเกตตี้ดูครับ
มีขาย เนสกาแฟ กาแฟโบราณ โมคค่า โอวัลตินไวท์โมนะครับ
แล้วก็ทางนี้ครับ
ร้อนสิบห้าเย็นยี่สิบผสมยี่สิบห้านะครับ ต่อไปชาเขียว ชาเย็น นมชมพู โอวัลติน ชาเนสที ชาดำเย็นนะครับ ต่อไปก็ โอเลี้ยง ไอ้ไมโลโกโก้ โอเลี้ยง ชาเนสที เลมอนโซดา มะนาวโซดา
เป็นครับ
ต่อไป เขียวมะนาวโซดา แดงแดงโซดา เขียวโซดา แดงมะนาวโซดา ต่อไป
ชามะนาว
ชามะนาว บ๊วย แดงมะนาว เขียวมะนาว บ๊วยมะนาวโซดา กีวีโซดา แอปเปิ้ลโซดา สตรอเบอรี่โซดา
อันนี้เราขอสั่งนะครับ
ขอสั่งไมโลเย็นนะครับ
ไมโลเย็นนะครับ เราดูขั้นตอนนะครับว่า พี่เขาใส่อะไรบ้างนะครับ
การทำไมโลเย็นเป็นยังไงนะครับ
ผงไมโลนะครับ ต่อไปก็น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ร้อยมล
นะครับ ไมโลก็ประมาณห้าช้อนชาใช่ไหมครับ
อ๋อ
ต่อไปเลยครับ
ไว้โล
น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ครีมเทียม
เหมือนสถานีรีวิวเลยนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน นกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ
ขอก่อน ใช้เหมือนสถานีรีวิวเลยนะครับ
ต่อไปก็นมข้นจืดทีพอตนะครับ ดูนะครับเกตตี้ ไม่ต้องคนนะครับใช้ใช้ปั้นก้านตีฟองนะครับ
อู้ เหมือนสถานีรีวิวทุกอย่างเลยนะครับ
ร้านอยู่บริเวณ หน้าเซเว่นนี่นะครับปากซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นโรงเรียนเทพลีลานะครับ ชื่อร้านสัมมาอะระหังนะครับร้อนสิบห้าเย็นยี่สิบ ผสมยี่สิบห้านะครับ อาเกตตี้ครับ
เลย
อ่ะ ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้เป็นโซนะครับลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ขอบคุณครับ
ขายได้ดีรวยเฮงนะครับ โอเคนะครับ มีแบบชาโบราณกาแฟโบราณด้วยนะครับ อาเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักแชร์กดติดตามตรงนี้ครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับลาไปแล้วนะครับร้านสัมมาอะระหังนะครับ โอ้มีขายหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ